ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สามสิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครบบาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาเช้าวันพุธครับลงสนาม สาม คู่ และ สอง คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจานเจ บี วันนี้ครับ คู่แรกการพบกันระหว่าง Atlanta Dream เจอกับทางด้าน Golden State Valkyrie ตอน หกโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่การพบกันระหว่าง แอล เอ Spark เจอกับ Las Vegas Edge ครับตอน เก้าโมงเช้าครับแต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่นี้ครับสรุปผลงานหน้าช่องหวานฉ่ำเมื่อเช้านี้ครับโดยให้ทัศนะไว้สองคู่โดยคู่แรก Connecticut Sun เจอกับ Seattle Storm ซึ่งก่อนแข่งครับผมให้เลือกยืนฝั่ง Seattle Storm ครับที่เป็นต่ออยู่ประมาณสิบแต้มครับซึ่งสุดท้ายก็ไม่มีปัญหาครับสามารถปิดเกมได้สำเร็จครับขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกมครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งร้อยหนึ่งต่อแปดสิบห้าเอาชนะไปได้ถึงสิบหกแต้มครับเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบสำหรับคู่แรก ส่วนคู่ที่สอง Dallas Wings เจอกับ New York Liberty คู่นี้มีกลิ่นแปลกๆครับผมให้ไปทางฝั่งสกอร์สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นบาสพลิกล็อกครับ Dallas Wings สามารถเอาชนะทีมแกร่งอย่าง New York Liberty ได้แบบหักปากกาเซียนครับ เก้าสิบสองต่อแปดสิบสอง สกอร์รวมอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับก็หวานเจี๊ยบเป็นคู่ที่สอง ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามในช่องจาน เจ เอ็น บี เอ ครับในเช้านี้ก็ให้ทัศนะไว้สองคู่แล้วก็มาทั้งสองคู่ครับแบบครบเต็มสูบ ไปกันต่อครับที่การวิเคราะห์ในเช้าวันพุธครับให้ไว้สองคู่ในวันนี้โดยคู่แรก Atlanta Dream เจอกับ Golden State Valkyrie โดยทีมอันดับสองในสายตะวันออก Atlanta Dream นำโดย Allisha Gray ครับ Maya Cowell จอร์ดินแคนาดาเบรียนาโจนส์และบริตนีย์เกรนเนอร์ Offensive Rating หรือประสิทธิภาพเกมบุกของเจ้าบ้านอยู่ที่ แปดสิบสามจุดแปด แต้มต่อเกมครับเกมรับ เจ็ดสิบเก้า แต้มต่อเกม ส่วน Golden State Valkyrie ครับนำโดยสาวสวยเวโรนิก้าเบอร์ตัน ทิฟฟานี่เฮส จาเนเล่ซาลูนครับ เคล่าทอทัน แล้วก็ทอมมี่แฟกเบลเล่ โดย Golden State Valkyrie เกมบุกซีซั่นนี้ไม่ค่อยดีอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดแปด แต้มต่อเกมครับแต่เกมรับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด แต้มต่อเกม คู่นี้ก็น่าจะเป็นบาสอึดอัดพอสมควรครับเนื่องจากทั้งสองทีมมีเกมรับที่ดีครับทุกสำนักเปิดสกอร์สูงต่ำมาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเท่านั้น และคู่นี้ก็มองว่าวิเคราะห์ยากพอสมควรไม่ควรเลือกฝั่งครับ ไปในแนวสกอร์สูงต่ำดีกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหกที่เปิดมาคิดว่าน่าจะต่ำกว่าราคานี้ครับยืนฝั่งต่ำในคู่แรก ส่วนคู่ที่สอง แอล เอ Spark เจอกับ Las Vegas Ace ครับ โดยเจ้าบ้าน แอล เอ Spark นำโดยจูลี่ อเลแมน สาวสวยอย่างเคลซี่ พรัม อาซูรา สตีเฟน เดริก้า แฮมบรี และริเกีย แจ็กสัน ส่วนทีมเยือนครับ Las Vegas Ace ครับนำโดยแจ็คกี้ยังครับ จาเวลลอย เชลซี เกร นาลิซา สมิธ และ เอ เจ วิลสัน โดยเจ้าบ้าน แอล เอ Spark ครับชนะ สิบเอ็ด แพ้ สิบสี่ อยู่ในอันดับ หก ของตารางครับ ส่วน Las Vegas ซีซั่นนี้ไม่ดีครับ ชนะ สิบสาม แพ้ สิบสาม อยู่ในอันดับ สี่ ของสายตะวันตก โดยมีทางด้าน win rate อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คู่นี้ก็เป็น สอง ทีมที่ฟอร์มไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควรครับ แต่สิ่งที่น่าลุ้นน่าเชียร์คือประสิทธิภาพในเกมบุกของทั้งสองทีมก็อยู่ในระดับ แปดสิบ บวกบวกครับ เพราะฉะนั้นสกอร์สูงต่ำที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ในวันนี้ครับ มองแล้วมีโอกาสที่ทั้งสองทีมจะสามารถผลิตสกอร์ได้เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คู่นี้ไปในแนวสกอร์สูงน่าจะปลอดภัยที่สุดสำหรับคู่ แอล เอ Spark ทัศนะจารย์เจ สามสิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เช้าวันพุธ โดยให้ไว้ สอง คู่คู่แรก Atlanta Dream ครับ เจอกับ Golden State Valkyrie สกอร์สูงต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ยืนฝั่งต่ำในคู่แรก ส่วนคู่ที่ สอง เป็นบาสที่ฟอร์มไม่นิ่งทั้งคู่ครับ แอล เอ Spark เล่นในบ้านดีครับ เจอกับ Las Vegas Ace คู่ สอง ไม่อยากเลือกฝั่งเชียร์สนุกที่สุดไปในแนวสกอร์สูง เปิดมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ วันนี้ครับ คิดว่าทั้งสองทีมน่าจะผลิตสกอร์ได้เกินครับ สรุปก็คือคู่แรกไปต่ำคู่ สอง ไปสูง ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ